ค่ะพี่ๆทุกคนนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะวันนี้พาแม่มาเที่ยวคาเฟ่นะคะยางนาคาเฟ่หรืออีกอย่างหนึ่งคือสวนลุงเกษตรอยู่ที่บ้านโนนสวรรค์ตำบลหนองตะคอง อำเภอละหันทรายจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานั่นเองนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะว่ามีอะไรบ้างนี่ในสวนนะคะมีดอก ทานตะวันด้วย ความรักก็มั่นคงเหมือนดอกทานตะวันวาซานแต่นี่นะคะ ทุกคนเราก็อยู่ป่าดอกไม้แล้วค่ะ เพราะว่าพาเจเจมาเที่ยวนะคะ นานๆทีนะคะ อยู่แต่ก็คอกควายแล้วก็อยู่กับการปนเงินพ่อกับลูกนะคะเผื่อจะให้โบนัสปลายปีนางก็พอนะคะ ก็ตรงนี้นะคะอ่าอยู่ที่บ้านน้อยโนนสวรรค์ถูกไหมคะ อ่าตำบลหนองตะคองอำเภอระหารทราย จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ พี่ๆคนไหนนะคะ อยู่แถบนี้นะคะ หรืออยู่ทางไหนก็ตามนะคะ อยากมาเที่ยวสวนดอกไม้นะคะ มาได้ค่ะ ค่าเขาค่าเขาชมสวนดอกไม้ห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ มาค่ะ วันนี้เราก็มากับตากล้องนะคะสุดสวยของเรานั่นเองนะคะ อย่าลืมลืมไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแกหน่อยใจ ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนี่นะคะ ป่าดอกไม้นะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าดอกไม้พันธุ์อะไรนะคะ แต่ว่าก็ก็ดอกไม้เลยเนาะ ตากล้องตากล้องบอกปวดใจ ปวดใจเออนางพูดมากนะคะ เดี๋ยวจะพาไปค่ะ นี่นะคะ คือทุกคนมันมันบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ อยากให้พี่ๆที่อยู่แถวๆนี้นะคะเอ่อ มาถ่ายรูปกันได้นะคะ ถ้าเกิดหาซอยไม่เจอกับปักหมุด จี พี เอส มาเลย มันก็อาจจะแบบ เขาตรงซอยตรงขามกับเทศบาลหนองตะคองนะคะ แล้วซอยมันน้อยๆเป็นดินแดงค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะว่ากลัวจีหลงทางไม่ได้หลงค่ะ มันเป็นทางเข้ามาจริงๆ ไปค่ะ เอาสวนลุงเกษตรนี่มีพักด้วยนะคะ นอกจากดอกไม้นะคะ พี่ๆคนไหนอยากมาก็นี่ บักตรงๆใหญ่ๆข้างหลังนี่ก็เป็นพักนะคะ ทุกคนเห็นไหมข้างหลังนะคะ แต่เจเจมาด้วยนะเจเจไม่ยืนไม่ยอมรอนะคะ แล้วก็พาเจเจเขามาชมสวนนะคะ สวนลุงเกษตรนะคะ ข้างในนะคะ บุ้ยมีมีข้าวโพดข้าวเหนียวด้วยนะคะ อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียว ขายกิโลละเท่าไหร่นะแม่
บาท
กิโลละยี่สิบบาท
สามกิโลห้าสิบ
สามกิโลห้าสิบนะคะ ใครกลับมาเอ้ใครมาสวนนะคะ ไม่ได้กลับมือเปล่าเพราะว่า มันจะมีของขายนะ <laughs> เออเพราะว่ามันของน่ากินทั้งนั้นเลยทุกคน นี่
ข้าวโพดปลอดสารพิษ
ข้าวโพดปลอดสารพิษ ข้าวเหนียว
อันนี้ม่วงขาว
อันนี้ม่วงขาว
อันนี้เหลืองขาว
นี่อันนี้กินสด
ฮอกไกโด
ฮอกไกโด
โด
ฮอกไกโดนี่มันเป็น
มามากินชาให้หนูก็ตื่น
พันธุ์ข้าวเหนียวเหมือนกันแม่นายศนี่
ข้าวโพดหวาน
กินกิน กินข้าวโพดหวานกินสด
ข้าวโพดหวาน โอ้เป็นตาเลยแม่ชิมก่อนนะแจ้งแม่ก่อน
ไอ้นู่นมันกัดได้เหรอ มันก็หวานสิหนู
หวานอืม
เอาเหมียวลอง
ลง
หวาน
หวาน
หวานหอม
หวานหอม
นะคะ ทุกคนเป็นข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียว
ตัด
ตัดหงาย
ตัด มาจากเมืองเลยนะคะ ทุกคนอ่ะชี้ค่ะ นี่
โอ้โหเนื้อ
อันนี้ข้าวโพดข้าวโพดต้มนะคะ
เมื่อเม็ดอย่างสวยเลย
สวย อันนี้มีมีเมล็ดขายไหมเนี่ยนายศ นี่ค่ะ พี่ๆคนไหนนะคะ สนใจนะคะทักเฟซได้ที่ สวนลุงเกษตรนะคะเดี๋ยวจะขึ้นมุดให้ดูไม่งั้นก็ทักเพจนะคะยางนาคาเฟ่นะคะ มีสองอย่างเดี๋ยวนั้นจะขึ้นเพจให้ดูเม็ดสวยมาก
เม็ดยังสวยเลย
เต็มทุกเม็ดนะคะ แล้วก็อร่อย เพราะว่าแม่ แม่ซื้อยังแม่ซื้อไปแล้ววันนี้
ใช่
อ่าปิ้นให้ชมด้วยนะคะ แต่อันนี้อร่อยกว่า อันนี้ก็อร่อยอร่อยเหมือนกันนะคะ
หวานหอม
หวานหอม อันนี้อันนี้เป็น
กินแล้ว
อ่าพี่ๆคนไหนนะคะ มาหามผาดนะ อันนี้นะจริงๆ
ฝักละ
ฟักละสามสิบบาท
สามสิบบาท
มันอร่อยจริงๆอ่ะเนี่ยหอมหวาน
หอมหวาน
confirm
ใช่หอมหวานเนาะ
นี่นะคะพี่ๆทุกคนถ้าเกิดพี่ๆคนไหนนะคะ มาสวนลุงเกษตรนะคะ หรือยางนาคาเฟ่นั่นเองนะคะ นี่มีข้าวโพดให้กินดา มีผัก ผักปลอดสารพิษมี เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรเบิ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีข้าวโพด แต่ที่แน่ๆคือ อร่อยมาก
ข้าวโพดกินดิบ เป็นไงหอมหวาน
อืมหอมหวาน
สดชื่นกินแล้วสด
ใครอยากกินต้องมาที่สวนลุงเกษตร
หอมสดชื่น
หรือยางนาคาเฟ่นั่นเอง
มีเมล็ดพันธุ์ มีเมล็ดพันธุ์ขายด้วยไหม
มีค่ะ พี่พี่คนไหนนะคะ สนใจเมล็ดพันธุ์นะคะ เดี๋ยวนางจะขึ้น ให้ดูนะคะ ว่าทักไปซื้อได้ที่ไหนนะคะ มียางนาคาเฟ่เพจยางนาคาเฟ่แล้วก็สวนลุงเกษตรนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปชมอย่างอื่นได้นี่นะคะ พี่ๆทุกคนนะคะ นอกจากมีดอกไม้แล้วนะคะ สวนลุงเกษตรเราหรือยางนาคาเฟ่ ยังมีข้าวโพดมีของติดไม้ติดมือเอา
มีผักปลอดสารพิษก็เยอะนะจ๊ะ
เรามาได้ไง <laughs> นี่เดี๋ยวจะพาไปดูอีกเรื่อยๆนะคะ อันนี้บัก บักฟัก ใช่ไหมแม่ บักต้น อู้
อ่าน้ำเต้า
น้ำเต้า ลูกยังใหญ่อะใหญ่แบบใหญ่อะ นี่วะ ตึ้งอะ <laughs> ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูอีก ค่ะหลังจากเที่ยวเสร็จนะคะอุ้ยพี่ๆทุกคนดู หันมาสิคะเจ๊เจ๊ได้อะไรคะมาสวนลุงเกษตร
ของฝาก
ของฝากจาก
จากสวนลุงเกษตรมี
ใช่ค่ะ
มีข้าวโพดข้าวเหนียวมีข้าวโพดกินดิบ
อ่า
หวานหอมกรอบ
อร่อย
อร่อย
นี่ในพักเอ่อในสวนก็จะมี
ผักคะผักชี
ผักขายด้วยนะคะ พี่ๆทุกคนนะคะ
ผักชี
นี่
คะน้า
คะน้าสละ
กวางตุ้ง
กวางตุ้ง
สละ มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างค่ะ พี่ๆคนน่ะ
ผักปลอดสารพิษ
กินอะไร
ค่ะลูกค้ารับอะไรดีคะ
เอ่อทางร้านมีเมนูอะไรแนะนำบ้างจ๊ะ
อ่าถ้าเป็นเดือนนี้ค่ะจะเป็นแนะนำเป็นเมนูอ่าคริสต์มาสนะคะเป็นเมนูมัทฉะสตรอเบอรี่ค่ะหรือว่าจะเป็นเมนูนมสดสตรอเบอรี่ก็ได้หรือจะเป็นมัทฉะสตรอเบอรี่เอ้ยมัทฉะเย็นก็ได้ค่ะลูกค้า
อ่า มัทฉะเย็น
ใช่ค่ะ
อืมเดือนนี้คือเดือนธันวานะคะ
เป็นเดือนคริสต์มาสค่ะลูกค้า
เอา อย่างละหนึ่งแก้ว
อ่าเป็นมัทฉะสตรอเบอรี่หนึ่งมัทฉะลาเต้เย็นหนึ่งนะคะแล้วก็นมสดสตรอเบอรี่เนาะลูกค้าสนใจรับขนมทานเพิ่มไหมคะ
ใช่
มีขนมคุกกี้ไอศครีม มีข้าวตัง แล้วก็มีเป็น cookie and cream ค่ะลูกค้าเป็นของฝากได้ได้ค่ะ
เอา ข้าวตัง ค่ะ
รับอย่างละหนึ่งนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าเดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะคะ อันนี้ไป
ได้ค่ะ ค่ะ พี่คะถ้าเกิดว่าเนี่ยนางมาหรือแบบพี่ๆ เอฟ ซี ที่ดูคลิปอยู่อ่ะเขาอยากมาชมสวนแล้วทีเนี้ยเขาอยากซื้อของติดไม้ติดมือฝากกลับบ้านเนี่ย ทางสวนมีอะไร จะแนะนำไหมคะ
ค่ะ อันนี้เป็นขนมคุกกี้ไอศครีมนะคะ กล่องละ สี่สิบห้า บาทค่ะ แล้วก็จะมีข้าวตังนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จากชุมชนนะคะ อันนี้ถุงละ ห้าสิบ บาทค่ะ
ก็คือซื้อฝากกลับได้เลย
ใช่ค่ะ
นอกจากมีพักมีอ่าข้าวโพงข้าวโพดนะคะ ก็จะเป็นโซนขนมนะคะ
เครื่องดื่มลูกค้าได้แล้วนะคะ
ค่ะ
ทวนเมนูก่อนนะคะมีนมสดสตรอเบอรี่
ค่ะ
แล้วก็มัทฉะสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็อันนี้มัทฉะลาเต้ค่ะ
อุ้ยน่ากินมากเลยทุกคน เดี๋ยวจะมาลองชิมดีกว่า
อันนี้หลอดอยู่ด้านนี้นะคะหลอดทิชชู่
พิเศษ ที่ที่พิเศษไม่ใช่อะไรนี่คือตอนนี้ตอนเย็นแล้วนะคะ เรามาตอนตอนเย็นแล้ว ตอนเย็นแล้วนะคะ ก็เลยนี่แม่ค้าก็น่ารักนะคะอุ้ยแม่ค้าน่ารักแล้วก็น้ำก็น่ากินทุกคนเดี๋ยวจะชิมให้ดูอืมอร่อยมากๆเลยนะคะ เมนูแนะนำนะคะ ทุกคนพี่ๆคนไหนที่มานะคะ อย่าลืมเลยจ้าอันนี้นะคะ อร่อยนี่นะคะ ทุกคนหลังจากได้น้ำเย็นๆกินแล้วนะคะ ก็มาให้อาหารปลาได้นะคะ ที่สวนนะคะ
มีสระ
<coughs> มีตุ๊ดให้ชมหลายอย่างนะคะ
นั่ง
นี่ให้อาหารปลานะคะ อันนี้นะคะ ขวดนี่สิบบาท ขวดละสิบบาทนะคะให้นี่มีปลาเยอะมากเลยทุกคนบรรยากาศก็ดีนะคะ พี่ๆคนไหนหรือลุงลุงป้าป้าน้าคนไหนนะคะ มีลูกเด็กน้อยเด็กเล็กนะคะ ก็พามาชมที่สวนได้ มีที่ให้นั่งพัก มีที่ให้อาหารป่า
นั่ง
และที่สำคัญนะคะเอ่ออยู่นี่นะคะยางนาคาเฟ่เป็นที่ศูนย์การเรียนรู้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมอีกนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นอกจากศูนย์การเรียนรู้ก็ยังมี
ที่นั่ง นั่งกินกาแฟ นั่งชมสระปลาอย่างสวยเลย
เดี๋ยวมาอ่าใช่ อันนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้เชิงท่องเที่ยวสำหรับเด็กน้อยนะคะ นี่จะพาไปดูด้วย นอกจากเป็นศูนย์การเรียนรู้แล้วก็ยังมีร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมเนอะจะน้องว่ามีอะไรบ้าง นี่ปาค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปชม ก็พูดติดติดคัดคัดก็อย่าว่ากันเด้อปกติเองก็อยู่ในนาไง อืมเองมาเที่ยวแต่ละที่มันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละปะค่ะ
มีเพราะที่สิ
เจเจ นี่ก็จะเป็นร่มไม้นะคะ เย็นมากทุกคนเวลากลางวันนะคะ นี่ก็มานั่งเล่นชมวิวตรงนี้นะคะ นอกจากมีให้อาหารป่านะคะ ก็ยังมีให้อาหารกระต่ายนะคะ ตอนนี้น้อยกระตึดลึดนะคะ <laughs> นี่ปกติเอ่อตอนนี้นั่งมาค่ำแล้วนะคะก็เลยเก็บใส่กรงแล้ว ปกติจะปล่อยเลี้ยงตรงนี้นะคะพี่ๆทุกคน
ห้องน้ำก็มีข้างหน้านะจ๊ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมสวนอาหารต่อค่ะไปค่ะ
ที่ห้องน้ำ
วันนี้เราเหมานะคะเหมาปิดร้านเองเลยนะคะ <laughs> ไปค่ะ นะคะเราก็จะพามาชมนะคะ ยอดทุกคน สวยมากตรงนี้จะเป็น สวนสับปะรดสีใช่ไหมคะพี่ตากล้อง ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ สวยมาก
ทุกคนเขามาอยากให้พี่ๆ เอฟ ซี ที่ดูคลิปนะคะแบบอยากมาสัมผัสของจริงดีกว่านะคะ อยู่บ้านน้อยโนนสวรรค์ ตำบลหนองตะคองอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะนี่นะคะ ทางเขานะคะจะอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลหนองตะคองนะคะซอยน้อยๆนะคะก็เข้ามาเรื่อยๆหลังจากเป็นคอนกรีตแล้วก็จะเป็นดินแดงนะคะมาประมาณ เท่าไรไม่รู้นะคะแต่ว่าก็ไม่ไกลเท่าไรไปค่ะไปดูเรื่อยๆนะคะว่ามีอะไรอีกนะคะ เฮ้ยทุกคนมันสวยมากเลยนะสวยจริงๆ สวยไหมคะเจ๊ เอาไปไว้ที่นาเราสักนิดไหม ตอนนี้ก็ถึงร้านอาหารยางนาแล้วนะคะ มีร้านอาหารด้วยเข้ามาค่ะทุกคนก็ตอนนี้มันก็เป็นเวลา หกโมงแล้วนะคะมันก็อาจจะมืดๆหน่อยนะคะก็ร้านปิดแล้วนะคะแล้วก็มาชมนะคะ นี่ทุกคนบรรยากาศดีมากตรงเนี้ย คือซุ่มดีมากทุกคน ที่นี่นะคะ ร้านอาหารยางนาแล้วก็เป็นต้นยางนาจริงๆนะคะทุกคนนี่ ดู
รับงานสัมมนา
บรรยากาศ แล้วก็ที่นี่นะคะนอกจากเป็นศูนย์การเรียนรู้สำหรับสำหรับสำหรับเด็กแล้วนะคะก็ยังเป็นอะไรนะแม่
แหล่งท่องเที่ยวอีก
เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็
รับงานประชุม
มีมีรับงานสัมมนาประชุมใช่
รับงานประชุม อ่า
มีหอประชุม
มีหอประชุม
แล้วมีสระว่ายน้ำของเด็กด้วย
แล้วก็ร้านอาหารอะไรประมาณนี้นะคะ
แล้วก็มีสระ
ร้านอาหารนี่หมายถึงกินคงกินข้าวนะคะไม่ใช่ร้านอาหารคาราโอเกะนะคะ <laughs> ขอโทษค่ะ
ต่องานก็ปักหมุดมาที่
นี่ ปักหมุดมาที่ยางนาค่ะหรือเอ่อติดต่องานเกี่ยวกับงานประชุมหรืออยากจะพาเด็กน้อยมาทัศนศึกษานะคะก็เดี๋ยวนางจะ
งานสัมมนา
ทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้นะคะไม่ใช่ร้านคือ
สวน
เพจร้านกับ เจ้าของเฒ่าแก่สวนนะคะ
มีให้นอนพักผ่อน
นี่ทุกคนถ้าเกิดมากลางวันเนี่ยคือบรรยากาศดีมากมันเป็นลมยางนาคือแบบเนี้ยทุกคนก็คือกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวได้ด้วยนะคะอ่า
มีเปลนอนต่างหากได้หนู
ที่สำคัญ มีเปลได้นอนด้วยแล้วถ้าเกิดว่าเล็กน้อยมานี่ ก็ตรงนี้นะคะก็จะมี <coughs> สระว่ายน้ำด้วยนะคะพี่ๆทุกคน นี่นะคะทุกคน นอกจากผู้ปกครองนะคะนั่งทานข้าวอยู่เนาะหรือผู้ปกครองก็อยากเล่นน้ำได้เด็กน้อยอยากเล่นน้ำร้อนนะคะมีสระน้ำแก้ร้อนให้เด็กน้อยด้วยนะคะ
สวยงามมากเลย
นี่ค่ะสวยงามบรรยากาศก็ดีนะคะทุกคนดูน้ำก็ใสนะคะ
น้ำใสสวยมากเลย
ก็คือผู้ปกครองก็ พามาเด็กน้อยมาเล่นน้ำได้แล้วก็กินข้าวนะคะ
มาท่องเที่ยวได้มาเที่ยว
เป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ครอบครัวอือครบชุดทุกคนมีสวนดอกไม้ศูนย์อาหารสระเล่นน้ำเด็กน้อยแก้คลายร้อน มีน้ำให้กินด้า ครบชุดค่ะ พี่ๆคนไหนนะคะ ที่ดูคลิปอยู่ทางบ้านนะคะ สนใจนะคะ อยากมาก็มาได้ค่ะ บ้านน้อยโนนสวรรค์ ตำบลหนองตะคอง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ทางเขานะคะ ก็อย่างที่นางบอกนั่นเลยจ้า
แม่ละ
<laughs> เดินทัวร์จะเหนื่อยทุกคนที่แรกนั่งคิดว่าน้อยๆ แต่พอมาได้สัมผัสจริงๆ เอาซะเหนื่อยเลย จริงๆป้าค่ะทุกคนหลังจากที่เราพาเดินอ้อมๆเสร็จแล้วนะคะ
ยังดูไม่
เราก็ได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปฝากคนเฒ่าคนแก่อยู่บ้านนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นข้าวเกรียบผักข้าวโพด แล้วก็อะไรนี่ไม่รู้ลืมอะไรนะแม่
เยอะแยะเลยข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบอะไรก็ไม่รู้
ข้าวตัง
ปัง
ข้าวตัง
ข้าวตังอ๋อข้าวตังเอออันนี้อ่ะข้าวเกรียบ
ข้าวปังข้าวตังข้าวตังข้าวปัง ข้าวตัง
นี่นะคะก็ก็พอหน่อยใจนะคะว่าพาแต่แม่มาเที่ยวก็เลยซื้อของฝากกับบ้านติดไม้ติดมือนะคะ ก็ไปค่ะทุกคน
อย่าลืมนะ
ก็อย่าลืมนะคะ พี่ๆคนไหนนะคะ สนใจอยากมาเที่ยวนะคะใกล้บ้านเรือนเคียงนะคะ
สวนลุงเกษตร
<laughs> สวนลุงเกษตร หรือเรียกอย่างหนึ่งคือว่า
เปิด
ยางนาคาเฟ่นะคะ อยู่ที่บ้านน้อยโนนสวรรค์ตำบลหนองตะคองอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ปักหมุดมาได้ที่ยางนาคาเฟ่นะคะ
เปิดตั้งแต่
แปดโมงครึ่งจนถึง
ห้าโมงเย็น
ใช่แล้วค่ะต้อนรับนะคะ พี่ๆคนไหนนะคะ ก็ เฒ่าแก่ที่นี่ใจดีมาก แล้วก็พนักงานที่นี่ก็เป็นกันเอง ให้ความรู้แนะนำนะคะ อืมไปค่ะทุกคน ในของกลับบ้านเร็วกลับบ้านตัว <laughs>